สวัสดีครับ เพื่อนทุกคนครับจากโชคกมลนันนะครับ วันนี้ก็จะมาขึ้นพลาสติก พลาสติกแข็ง ขาย ครับส่ง คิดว่า คุ้มค่าไหม ไม่คุ้มครับ ส่งงานพลาสติกแข็ง งาน รีไซเคิลพวกนี้ผมคิดว่า ธุรกิจ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเขาเลือกครับนี่ครับ ไม่เหมือนตอนผมขายใหม่ๆนี่ครับ ถ้าใครจะคิดอยากทำอยากขายก็คิดดีๆนะครับ ว่าคุ้มไหม ส่วน ส่วนผมก็ ไม่ทำเยอะครับผมจะทำน้อยๆเมื่อก่อนผมอาจลงทุนเยอะแต่ตอนนี้ผมจะลดลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าครับจะซื้อเอาเท่าที่ผมซื้อได้นะครับ นี่ครับ ใช่ว่าจะคุ้ม อ่ะหลับตัวก่อน ว่าอีกอนาคตข้างหน้าครับ สี่ห้าปี อาจจะ ไม่ซื้อก็ได้ครับหรืออาจจะซื้อเหลือโลละบาทสองบาทนะครับ ไม่แน่ งานพลาสติกแข็งนี่ครับ ปัจจุบันนี่ ก็ยังมีการแข่งขันกันอยู่นะครับ แข่งขัน ซื้อ ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนผมไม่แข่งครับ ใครอยากซื้อแพงๆก็เอาไปเลยนะครับ ผมไม่แข่งราคาครับ ผมก็ซื้อเท่าที่ผมไปได้นะครับ แข่งไปก็ไม่ได้อะไรนะครับก็มีแต่ขาดทุน ลงทุนเยอะ แต่ได้แบบไม่คุ้มค่านะครับ สู้ลงทุนน้อยไม่ได้ คุ้มค่า การลงทุนงานพลาสติก นะครับ คนไม่เคยทำก็ คิดว่าได้นะครับได้กำไรเยอะ แต่คนไหนทำแล้วผมคิดว่า ไม่ค่อยได้ครับ ครับตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแพงขึ้น แต่ แกะพลาสติกลดลงนะครับทุกวันนี้พลาสติกอ่อน ก็ลดลงพลาสติกแข็ง อยากได้แต่ชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กไม่ซื้อนะครับอืมพ่อค้าเขาเป็นแบบนี้นะครับ ชิ้นเล็กว่าเป็นขยะนะครับซื้อถูกๆลงทุนแบบไม่ค่อยคุ้มค่านะคิดว่าไม่คุ้มค่านะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครจะซื้อมาแกะ ก็คิดดีๆนะครับ ส่วนผมประสบการณ์ของผมลงทุนมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็มีแต่ทีวีตู้เย็นผมครับ เดี๋ยวนี้เยอะทั้งข้างในทั้งข้างนอก เดี๋ยวนี้ พ่อค้าใหม่ เกิดใหม่ก็เยอะนะครับแพง คุ้มค่า ก็เบรกไว้ก่อนครับให้เจ้าที่เขา ซื้อแพงๆเอาไปเลยนะครับ อาเทเลยบัน
เทก็ได้
ถ้าใครมีทางเลือกอาชีพอื่น ก็เลือกทำเป็นอาชีพเสริมได้ครับ แต่ไม่ต้องลงทุนเยอะ อาชีพ มีเยอะแยะครับค้าขาย ไม่จำเป็นต้องมาซื้อของเก่านะครับ